To be Number One จังหวัดสมุทรสาคร ตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปี ที่พวกเราสมาชิก To be Number One จังหวัดสมุทรสาคร ดำเนินงานภายใต้พระปณิธาน ของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี พวกเราได้ตั้งสัตย์ปฏิญาณร่วมกัน เมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และหลังจากวันนั้น ทุกฝ่ายต่างมุ่งมั่นที่จะผลักดัน และพัฒนาชมรม To be Number One จังหวัดสมุทรสาคร ให้ก้าวสู่มาตรฐานอย่างต่อเนื่อง และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จังหวัดสมุทรสาคร ได้ส่งผลงาน จังหวัด อำเภอ และชมรม To be Number One ครบทุกประเภทของการประกวด ได้แก่ จังหวัด To be Number One อำเภอ To be Number One ชมรม To be Number One ในชุมชน ชมรม To be Number One ในสถานศึกษา ระดับการศึกษาพื้นฐาน มัธยมศึกษา ชมรม To be Number One ในสถานศึกษา ระดับอาชีวศึกษา อุดมศึกษา ชมรม To be Number One ในสถานประกอบการ ชมรม To be Number One ในเรือนจำ ทัณฑสถาน และชมรม To be Number One ในสำนักงานคุมประพฤติ ภายใต้วิสัยทัศน์ สมุทรสาครรวมพลัง สร้างเยาวชนและเครือข่ายที่เก่ง ดี มีศักยภาพในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด มีการบรรจุแผนงานโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To be Number One ไว้ในแผนพัฒนาจังหวัด ตลอดจนได้มีการจัดวางแผนการดำเนินงานอย่างชัดเจน และมีการติดตามการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง มีประกาศการขับเคลื่อนโครงการ To be Number One เป็นวาระของจังหวัด จัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือที่เป็นรูปธรรม สร้างขวัญและกำลังใจให้แก่เยาวชน ผู้ประกอบการ ผู้ปฏิบัติงาน รณรงค์สวมเสื้อ To be Number One ทุกวันพฤหัสบดี โดยการดำเนินงานตาม สาม ยุทธศาสตร์หลักดังนี้ ยุทธศาสตร์ที่ หนึ่ง การรณรงค์ปลุกจิตสำนึกและสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด รณรงค์ผ่านองค์ประธานโครงการ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จเยี่ยมติดตามผลการดำเนินงานจังหวัดสมุทรสาคร จำนวน สี่ ครั้ง รณรงค์ผ่านสื่อต่างๆ เช่น ผ่านเว็บไซต์ สื่อออนไลน์ ซึ่งเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่สมาชิกและเครือข่าย สามารถติดต่อเชื่อมโยงข้อมูลข่าวสารถึงกันได้ มีการรับสมัครสมาชิกชมรมออนไลน์ ผ่านเว็บไซต์จังหวัดสมุทรสาคร To be Number One และเป็นสมาชิกนิตยสาร To be Number One รายปี รณรงค์ผ่านกิจกรรมการแข่งขัน To be Number One Teen Dancer Side และ To be Number One Idol ยุทธศาสตร์ที่ สอง การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่เยาวชน สำหรับการดำเนินงานป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด จังหวัดมีระบบค้นหา จัดทำค่ายบำบัด ระบบส่งต่อ หลังการบำบัดรักษาครบตามเกณฑ์ มีการติดตามเยี่ยม และสรุปผลการดำเนินงานทุกปี ยุทธศาสตร์ที่ สาม การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด การพัฒนาเครือข่ายในจังหวัด ใช้วิธีพัฒนาแบบคู่ขนาน ให้ชมรมต้นแบบเป็นพี่เลี้ยงพัฒนาชมรมใหม่ และสามารถเป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้ให้กับเครือข่ายชมรม To be Number One ทั้งในและนอกจังหวัด พร้อมทั้งเป็นแหล่งศึกษาดูงานของจังหวัด และชมรม To be Number One จากจังหวัดอื่นๆ ผลการดำเนินงาน ปัจจุบัน จังหวัดสมุทรสาคร มีสมาชิก To be Number One กลุ่มอายุ หกถึงยี่สิบสี่ ปี จำนวน หนึ่งแส นสามหมื่นห้าพันหกสิบสาม คน เพิ่มขึ้นร้อยละ เจ็ดจุดเจ็ดสาม ของประชากรกลุ่มวัยเดียวกัน มีชมรม To be Number One ทุกประเภท จำนวน สี่ร้อยแปด ชมรม เพิ่มขึ้นร้อยละ ยี่สิบหกจุดสามหนึ่ง และมีศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ครบทุกอำเภอ จำนวน หกสิบแปด แห่ง เพิ่มขึ้นร้อยละ สิบสามจุดสามสาม ผลสำเร็จ สถานการณ์ยาเสพติดในจังหวัด ลดลงจำนวน สี่ร้อยหกสิบสาม คดี การตั้งครรภ์ในช่วงอายุไม่พร้อม ลดลงร้อยละ เจ็ดจุดหกเก้า และการบริโภคยาสูบในกลุ่มวัยรุ่น ลดลงร้อยละ สี่จุดเจ็ดเจ็ด จากผลบูรณาการโครงการ To be Number One ทุกภาคส่วนของจังหวัดสมุทรสาคร ทำให้สมาชิก To be Number One ที่หลงผิดได้มีโอกาสเข้ารับการบำบัด ฟื้นฟูจิตใจ และได้รับการยอมรับจากสังคม ได้ศึกษาต่อ มีงานทำ คืนคนดีสู่สังคมจำนวน สามสิบสาม คน และสามารถพัฒนาตนเอง เป็นแกนนำ เป็นคนเก่งและดี To be Number One มีเยาวชนต้นแบบในการรณรงค์ สร้างกระแส ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด สถานประกอบการสามารถบูรณาการ และดำเนินงานร่วมกับภาครัฐ ในการส่งเสริมคุณภาพชีวิตพนักงาน รวมถึงแรงงานต่างด้าว สถานศึกษาและชุมชน สามารถนำไปเป็นแนวทางการพัฒนา คุณภาพและแก้ไขปัญหาพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ของเยาวชนในจังหวัดได้ ผลสำเร็จจากการดำเนินงาน ทำให้พวกเราชาว To be Number One จังหวัดสมุทรสาคร จะร่วมกันสานปณิธาน ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี เพื่อพัฒนางานให้มีความต่อเนื่องและยั่งยืน สู่เป้าหมายจังหวัด To be Number One ต้นแบบระดับสูงสุดต่อไป